สวัสดีครับ ร้านเครื่องรางอินดี้ ขออนุญาตนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นเหรียญชนะจนเฮงตลอดปีครับ ทำด้วยเนื้ออัปปาก้าครับ หน้ากากฝาบาท นี่สวยงามครับ สะท้อนวิ้งวิ้งเลยครับ ด้านหลังจะเป็นลงยันต์และมีพญาเสือโคร่งครับ นี่สวยงาม มีหมายเลขกำกับอยู่นะครับ เลขนี้คือ 90 ครับ เลข 2 ตัวสวยงามครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ